Welcome to Prakhon Chai Candle Festival twenty twenty-four. We are the Junior Ponglang Band from Kalaya School. สวัสดีค่ะ ท่านผู้มีเกียรติทุกท่าน ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่งานประเพณีแห่เทียน ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด หลอมเทียนรวมใจประโคนชัยเทียนศิลป์ เทิดพระภูมินทร์มหาวชิราลงกรณ์ วันนี้พวกเราวงโปงลางชุดเล็ก จะมาโชว์แสดงโปงลางที่หลากหลาย ขอเชิญรับชมรับฟังได้เลยค่ะ